มันก็เดินอยู่อย่างนี้ทำไงอะพ่อ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่
ว่าแล้วมัน ถ้าวิ่งไปมันจะกลัวมันจะขวางนะพ่อเนาะ เนาะ
ตอนนี้เราอยู่เส้นทางออกออกจาก อุทยาน แห่งชาติใกล้ๆกับ ปากทางเข้าสู่น้ำตกเหวสุวัต กำลังจะลงไปปากปราจีนบุรีปรากฏว่าเจอช้าง เล่นกันขวางทางกันอยู่ตอนนี้กำลังกำลังถอย มันกำลังมา วิ่งมาหาเดินมาหาเราแล้วครับสองตัวครับเลยไม่กล้าเลยต้องให้ถอยถอยครับถอย
มันขอหาก่อน อ่า พ่อมันเดินอยู่ไม่ขึ้นตลอดทางนะไม่ยอมเข้าป่า ดูดูดูรากไม้มาหรือขวางอยู่นะ
โอ้
มีแท็กซี่ด้วยคันนึงพ่อเห็นไหม อุ้ย
ถ้ากลับลำได้กลับลำเลยกลับลำกลับลำกลับได้กลับกลับลำได้กลับไปเลย
เนี่ยเนี่ยตรงนี้กลับได้นะกว้างๆอย่างนี้เดินมาเลย ไม่ได้ไม่ได้ นั่นพอ เราก็วิ่งทิ้งรากก่อน เดี๋ยวตกนะช้าง เออพอเป็นเสาวัดเฮ้ย โอ้ยมีเสาอยู่